เดี๋ยวจะขึ้นพารามอเตอร์แล้วนะครับ มีอนุญาตแล้วมีอนุญาตแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูครับ สุดยอดเลยครับ วิวสวยมากเลยครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามมากเลยครับ สวยเลยครับ ครับ สวยมากเลย เกลือน้ำลายเขาบอกให้เกลือน้ำลายด้วยนะ จับมือไว้แน่นเลย อากาศข้างบนก็เย็นสบายด้วยครับ ไม่น่าคนเขาพากันกลางขึ้นกันนะครับ อากาศก็เย็นสบายนะครับแล้วก็ เครื่องก็ไม่เหวี่ยงเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลยถือว่าแจ่มเลยครับ ดูวิวข้างล่างเนี่ยเป็นทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องกลืนน้ำลายเป็นระยะระยะด้วย ตรงโน้นนะฮะก็เป็นเส้นทางที่เขา ขับรถกันมานะครับเพื่อที่จะมาที่นี่นะฮะ สูงมาก จากตรงนี้สูงมาก สวยมาก ผมว่าชีวิตหนึ่งควรควรได้มากันนะฮะ ควรได้มาเที่ยวกัน ขึ้นพารามอเตอร์นะฮะอันตรายน้อยสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีร่มบังคับนะฮะถ้าเกิดว่ามันตกกระทันหันเราเอ่อลงไปน้ำได้นะครับ แล้วก็บินอ้อมก็พาบินอ้อมนะครับ ที่ที่เขาพาไปนะครับตรงนี้ครับ น่ารักมากครับ มีมีถามด้วยนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เย็นสบายมาก เนี่ย <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะครับ วิวทั้งหมดที่อยู่แถวนี้นะฮะ สวยมากๆโดยเฉพาะภูเขานะครับดูนะฮะ ภูเขาเป็นภูเขาซ้อนภูเขานะครับ เป็นภูเขาซ้อนภูเขาสวยมากๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเข้าใกล้ตะวันมากเลย ระยะที่อยู่ตรงนี้ ถือว่าสูง ที่แบบว่าไม่ได้น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็อยู่บนพารามอเตอร์เนี่ย ก็ ไม่ส่ายนะครับไม่ส่าย นิ่งมาก ไม่น่ากลัวเท่าที่คิดนะครับเพราะว่าตอนแรกก่อนที่จะขึ้นมารู้สึกว่ากลัวมาก เพราะว่าเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วนะฮะ บินรอบ เขาจะบินรอบตรงบริเวณภูเขานี้นะครับเพราะว่าวิวมันสวย นะพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้านล่างจะเขาจะทำไร่ทำนานะครับทำนาทำนา จะทำนากันฮะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ แปดนาทีนะครับที่ที่อยู่บน พารามอเตอร์นะครับก็รู้สึกเฉยๆนะครับไม่น่ากลัวมาก ถือว่า ขึ้นมาแบบเอาประสบการณ์ที่แบบแจ๋วๆเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมไปดูนะครับมันจะมีอ่า ที่ให้เราซูมนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า ซูมไปดูนะครับ มันเหมือนเป็นวัดเป็นวัดเป็นวัดหรือเปล่าฮะ
เงียบไปนู่นเหรอครับ
โอ้ มีการเลี้ยวแป๊บ เลี้ยวแบบว่า <laughs> เลี้ยวตีโค้งด้วย <laughs> มีเลี้ยวตีโค้งด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆนะฮะ มันเป็นวัดเหรอครับ
อะไรครับ
เป็นวัดเหรอครับ
วัดอะไรครับ
มันเป็นวัด
วิวครับ
อ๋อจุดชมวิว
ใกล้ที่ดังๆที่วังเวียงนะครับ
อ๋อ เป็นจุดชมวิวนะฮะ โอเคเลยฮะโอ้โหพี่เขาพามาด้วยนะครับ เจ๋วมากเลยครับ โอ้ <laughs> ไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวก็จะครบสิบห้านาทีนะครับ เขาจะพาบินประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ สวยมากๆภูเขาแต่ละลูกนี่สวยมากครับ จุดที่ มีบอลลูนนะฮะ คือเขาเล่นพารามอเตอร์กันเยอะนะครับ เนี่ย แต่ว่าเรามองไปเรามองไปเรามองมองไปไม่เห็นนะครับนู้นอยู่ตรงนู้นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดไหมนะครับเพราะว่ามันมีเสียงของมอเตอร์ นะฮะเสียงดังพอสมควรเลย แต่ว่า นี่ฮะ สวยมากๆเลยครับ ภูเขานี่ได้เห็นชัดเลยปกติเราขับรถผ่านผ่านภูเขาอะ ฝั่งนู้นนะฮะก็เป็นภูเขาใหญ่ๆเลยฮะ อ่า สวยมากเลย เราไปใกล้ๆนะ มันเปิดเป็นเป็นภูเขาแบบหินนะ แต่ว่าก็มีต้นไม้ขึ้นแบบเยอะเลย นะภาพโดยรวมมา ตอนนี้ก็ผ่านไป ประมาณสิบสองนาทีแล้วนะครับ ต้องกลืนน้ำลายด้วยนะ กลืนน้ำลายด้วย ตอนนี้หาหาดูตรงเราอยู่ตรงไหน เราขึ้นตรงไหนเนี่ย ถ้าถามถึงความกลัวตอนแรกที่เรามีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ก็ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แล้วพี่เขาขับซอฟต์มากเดี๋ยวรอดูตอนลงนะฮะตอนลง อีกประมาณ สองนาทีนะครับ ตอนลงพี่เขาจะพาลงนะฮะ ว่ามันจะน่ากลัวเหมือนตอนขึ้นไหมแต่ภาพโดยรวมที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ถือว่าไม่น่ากลัวครับขึ้นก็ขึ้นเบานะฮะ พอดีพอดีเลย นะอ่าตรงนี้ฮะเป็นจุดที่เราขึ้นนะครับเราจะลงตรงนี้นะฮะ ลงที่เดิมฮะ นี่ฮะจุดนี้ครับ จุดที่เขาขึ้นกันก็จะเป็นจุดนี้นะ มือยังจับแน่นอยู่เลยเนี่ยมือจับแน่น <laughs> บอกไม่กลัวไม่กลัวแต่มือยังแน่นมากเลย ฮะ ใกล้จะลงแล้วนะครับ สวยมาก ใกล้จะลงแล้ว เดี๋ยวดูครับว่าตอนลงมันจะเป็นยังไงฮะ หวาดเสียวไหม โอเคนะฮะ สิบห้านาทีขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม โอเค โอเคขอบคุณมากครับ สนุกมากเลยครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม สามพัน บาทต่อคนนะครับพี่เขาดูแลดีมากเลยนะครับขอบคุณพี่มากครับผม ครับขอบคุณครับ โอเคเลยนะฮะ มีการขึ้นไปแล้วถามด้วย ไหวไหมพี่ <laughs> ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสบายมากนะครับชิวๆครับชิวๆครับ บรรยากาศนะฮะก็ เอ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปเที่ยวเรื่อยๆนะฮะสำหรับทริปนี้นะครับเราจะไปกันที่อ่า ไอ อะไรล่ะ อ่าที่เป็นแม่น้ำอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> เวียนหัวนะครับ หูอื้อนิดนึงนะฮะขึ้นไปก็ต้องกลืนน้ำลายกันบ่อยๆหน่อยนะครับ อ่านะฮะ ก็พรุ่งนี้เมืองเฟืองอ่ะจำได้แล้วครับเมืองเฟืองเราจะไปเมืองเฟืองนะครับว่าจะสวยขนาดไหนเราค่อยไปดูกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ